วันนี้เราจะมาสอนวิธีสมัครสมาชิกเว็บ CATSPEED และขั้นตอนการเข้าสู่ระบบกันนะคะ เพียงไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถสมัครสมาชิกได้ ขั้นตอนแรกค้นหาใน Facebook ว่า CATSPEED หลังจากนั้นจะเห็นเพจเราขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปหาลิงก์เว็บไซต์ที่โพสต์ได้เลย จะมีสินค้าอยู่มากมายหลากหลายราคาให้ลูกค้าได้จับต้องเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งบาท แต่ก่อนจะสั่งซื้อต้องสมัครสมาชิกกันก่อน กดเข้าสู่ระบบ กดสมัครสมาชิก กรอกข้อมูลตามหัวข้อได้เลย อันแรกชื่อผู้ใช้งานลูกค้าต้องจำได้นะคะ อันต่อไปรหัสผ่านของลูกค้าห้ามบอกใครเด็ดขาดอันนี้สำคัญมาก อันต่อไป